ครับ เรามารีวิวดูถนนโนนแคบ้านหญิงครับ ตอนนี้ในปั๊ม SP ทางแยกเข้าบ้านธารปราสาทนะครับ ผมข้างหลังผมเป็นตลาดแคครับ ตอนนี้บริเวณแยกเข้าทางไปทางบ้านยาคาใต้เนาะ รถติดครับ ติดมากด้วย ไม่ใช่มากเลยเลยนะ เมื่อเช้าผมวิ่งไปตลาดแค รถติดนะครับ ตอนนี้ผมขากลับเวลาประมาณ 5 โมงนะครับ 5 โมงเช้า ตอนนี้ 11 นาฬิกานะครับ รถติดมากเลยนะครับ ก็ใครจะไปมาแถวพิมาย แถวตลาดแคก็เผื่อเวลาไว้ได้นะครับ เห็นไหม มีรถขอทงขอทาง รถตำรวจ อาจเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าไม่รู้นะ ครับ เพราะฉะนั้นก็ ผมจะแวะเข้าสระจันทร์นะครับ ข้างหน้าเนี่ย <laughs> ผมจะเลี้ยวได้ไหม คอยดูกัน <laughs> ตายละ อันนี้ปั๊มเชลข้างหน้านะครับ โอ้ เข้าได้ไหมเนาะ รถติดหลายแท้ๆ ต้องขออนุญาต โอ้ มีรถเกิดอุบัติเหตุอยู่ครับ อันนี้ก็ ผมก็จะเลี้ยวนะครับ เลี้ยวตามบรรทุก รถบรรทุก ไม่ได้ครับ เอื้อ ขอบคุณครับ ครับ รถติดมากเลยครับ รถติดมากเลย โอ้โห นี่วันที่อะไรเนี่ย 10 เนาะ
วันที่ 10
ยังไม่ปิดเลยครับ คนเลี้ยวเข้าอำเภอได้ก็ โอ้ เก่งแล้วตอนนี้ ครับ เข้า <laughs> ว่าข้างหน้าวัดสระจันทร์นะ ว่างนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ